เวลาเริ่มไม่มีแล้วเพราะงั้นฉันจะค้นหามันทุกที่
เขาอยู่นอกห้องผมอะ
โอ้ตู้เสื้อผ้ามาวางทำไมตรงนี้กันนะฮะ ไม่มี
โอ้เกือบไปแล้วผมนึกว่าเขาจะเจออารันซะแล้วนะเนี่ย
เก้าอี้ตัวนี้เหรอ ไม่มี ไม่มี
จะพังห้องผมไปทำไมอีกอะ
ไม่มีต้องเช็คหลังรูปด้วยไม่มีไม่มีอะไรสักอย่างเลย
โอ้
มาเร็วไปต่อกัน
โอเคเขาไปแล้ว
พระเจ้าช่วยดูสิว่ามีอะไร มันต้องมีประตูลับอยู่ข้างใต้แน่
ผมค่อนข้างมั่นใจว่ามันมีอีกรูหนึ่งนะแทนที่เขาจะพังมันคลานเข้าไปไม่ง่ายกว่าเหรอ
คงต้องมีคนสอนเขาใช้ประตูนะ
ไม่มีแต่คุณทำฉันเสียเวลาชะมัดเลย
โอเคเขาย้ายไปที่ห้องน้ำหลักแล้วกับดักอย่างที่3
ฉันเดาว่าเด็กพวกนั้นคงสนุกตายที่จ้างพวกแกมาเนี่ย
ผมไม่รู้ว่าเขาพูดจริงหรือเปล่าแต่ผมว่าเขาชอบตัวล่อนั่นนะ
มานี่มาหาอีกห้องมา ฉันต้องหาให้เจอรับรองไม่มีห้องลับไหนกลอนไหนประตูไหนหรืออะไรทั้งนั้น ไม่มี แรงคู่ใจฉันเอง นี่ใช้ในที่เกิดเหตุจริงของจริงไม่โม้ โอเคผมเริ่มกังวลละ ไม่มีรอยนิ้วมือ แต่รู้อะไรไหม แค่ดูก็เห็นลายนิ้วมือเป็นร้อยล้านรู้ไหมฮะ ฉันเจอกระจกสองด้านมาเยอะ
พวกเขาอย่างเทพอะ
โอ้พระเจ้าบอกไปแล้วไง ลายนิ้วมือ กับลายมือชัดเจนฉันจะปิดไฟให้แล้วคอยดูให้ดีนะว่าจะมีห้องอีกด้านไหม มันต้องมีสักคนอยู่ด้านตรงข้ามของกระจก ในเวลาเปิดไฟแล้ว เห็นไหมเล่า ซ่อนตัวให้ดีไม่งั้นแกโดนไต่ตูดแน่
ไม่
ชาย
ไม่
นั่งคุกเข่าซะไอ้ชายอะไรกันวะเนี่ย หนังสืออธิษฐานสำหรับผู้หญิงเอ็งบ้าหรือไงเอ็งเสพ Fifty Shades of Grey จนหลอนหรือไงฮะ
หนังดีนะพวก
รู้สึกปิดปากแล้วโกงตูดซะแกโดนฉันแน่ไอ้ตูดรอแป๊บนึงนะไอ้ไส้นี่ฉันทำอะไรให้ไอ้ชาย
โอเค ไม่รู้มันติดมือมา
ไอ้พวกนี้มันอะไรเนี่ย
เออ
สาวๆชอบแบบนี้เหรอ
ก็มีบ้าง
เป็นวิธีที่ดีแต่ไม่มีสาวที่นี่สักคนเลย
เออ
เจ้าหืนไปดู Fifty Shades ต่อไป
โอเครับทราบ
แล้วผู้หญิงอยู่ไหนฮะ ฉันไปสองและอีกสาม
เขาเหลือเวลาไม่มากแล้วแต่ยังเหลืออีก3คนที่ต้องหาให้เจอ
มานี่มาจะกลับไปห้องลับที่เพิ่งเจอ เพื่อหาหลักฐานที่ใช้หาอีก3คน มาเร็ว คือ ฉันมี black light ไม่ว่าลายนิ้วมือหรือดีเอ็นเอก็หาเจอหมด โอ้พระเจ้าน่ารังเกียจชะมัดเลย
โอ้โหพระเจ้า
ก็ว่าคนที่ซ่อนอยู่คือแซกนี่เองอะ
ออกมาซะ ฟังนะ ฟังนะ ฟังให้ดี ไม่เป็นไร บอกมาคนที่เหลืออยู่ไหน เพราะฉันต้องการเงินหมื่นนั่น มองฉัน
โอ้เขาอยู่ในนั้นเขาอยู่ในนั้น
นายต้องเปิดออกไม่งั้นคงศพไม่สวยแน่
ข้างหลังข้างหลังเลยข้างหลังสุดๆเลยเออใช่ใช่แบบนั้นเลยลาละ
ฮะ บ้าเอ้ยแกหลอกฉันจะต้องเสียใจแน่ รองเท้านั่นนี่แกคิดว่าจะขังฉันในห้องนั้นได้เหรอ แกต้องมานี่เดี๋ยวนี้เลย
กลิ่นเหมือนปลาเน่าเลย โอ้
โดนเขาให้ไอ้ชอน
อะไรวะนั่นนะ
เดี๋ยวก่อนนะ นั่นเป็นขนมที่ฉันได้ก่อนหน้านี้นี่หว่า
พระเจ้าช่วยพระเจ้าช่วย
สวยเพราะหิวข้าวแท้ๆ
ดูนี่นะนี่คือส่วนที่เจ๋งที่สุดของห้องลับของผม ผมจะเอาอะไรก็ได้โอริโอสักนิดหรือว่าเจ้านี่สักหน่อย
มันจะต้องมีตัวควบคุมหรืออะไรอยู่แน่เข้ามาดูว่าได้ผลไหม ไม่